สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับทาง channel ของ Wimol Waroros อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับนาฬิกาที่มีความน่าสนใจครับให้เพื่อนๆได้รับชมอีกเหมือนเคยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็อยากให้เพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมโอเค ในวันนี้นะครับก็ เราจะมาทำความรู้จักนะครับกับเจ้านาฬิกาแบรนด์น้องใหม่นะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงมากนักในประเทศไทยนะครับ ก็เป็นแบรนด์ของ Alexandre Christie นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ Import มาจากทางฮ่องกงนะครับ ก็ พอดีทาง Alexandre Christie นะครับ ก็ได้มีแบบออกแบบใหม่ๆมาเยอะนะครับ ก็เลย เห็นว่าเจ้านาฬิกายี่ห้อนี้ครับมีแบบหลากหลายมากนะครับ ก็ ทางแบรนด์นี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะดังพวกแถบๆทาง พม่าหรือว่าทางอินโดนีเซียนะครับ แถบๆทางประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ก็จะมีชื่อเสียงอยู่พอสมควรเนาะก็แบรนด์นี้นะครับ ก็มีความน่าสนใจนะครับ แล้วก็มีความโดดเด่นนะครับ ที่รูปทรงรูปลักษณ์นะครับ ของเจ้าตัวเรือนนาฬิกามีแบบให้เลือกเยอะๆมากๆนะครับ ก็ ในวันนี้นะครับก็ได้หยิบเจ้าตัว Alexandre Christie นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆก่อนนะครับ คล้ายๆกับว่าแนะนำความรู้จักนะครับ แล้วก็เผื่อเพื่อนๆใครคนไหนนะครับ ชอบแนวประมาณนี้เนาะแล้วก็อยากที่จะสนใจในแบรนด์นี้นะครับ ก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้ครับ จากทาง Wimol Waroros นะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เจ้า Alexandre Christie ตัวนี้นะครับ ก็มาในรุ่น 6433 ME นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวขอบหน้าปัดสีเขียวนะครับ แต่ ออกเป็นในทางสีเขียว สีเขียวเงาๆนิดนึงนะครับ สีเขียวบรอนซ์ผสมผสมนะครับเนาะแล้วก็หน้าปัดของเจ้าตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ความน่าสนใจของเจ้าเรือนนี้ครับ มันดูเป็นทรงนาฬิกา ไดเวอร์นะครับดำน้ำนะครับ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะนะครับ ก็คือ ตัวรูปหน้าปัดของเขานะครับ มันจะเป็นทรงกลมคล้ายๆแบบเป็นกลมกลมดิกเลยอะตัวเนี้ยก็คือเหมือนแบบ ฐานจากตัวเรือนอะไรเงี้ยครับออกมาน้อยมากเนาะส่วนใหญ่เป็นทรงกลมก็ไม่ค่อยเห็นทรงนี้กันนะครับ ก็ทาง Alexandre Christie นะครับ ก็ได้ทำทรงนี้ออกมา ก็ผมคิดว่ามีความน่าสนใจมากๆ ทั้งตัวขีดต่างๆนะครับ แล้วก็หน้าปัดเจ้า Alexandre Christie ตัวนี้นะครับ ก็ระบบกลไกนะครับ เป็นระบบ Quartz เนาะหรือว่าระบบใช้ถ่านนะครับ ก็เป็น เขาใช้เครื่องของทาง Seiko นะครับ เป็น Seiko Epson เนาะเป็นระบบใช้ถ่านนะครับ เจ้าตัวนี้ รูปทรงก็อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นทรงกลมเนาะแล้วก็เป็นขีดของหน้าปัดสวยงามครับ ชัดเจนดีพวกขีดบอกตัวเลขอะไรต่างๆ แล้วก็ detail นิดนึงครับที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆก็คือเป็น detail ของเจ้าตัวเข็มนะครับ เข็มตัวนี้ก็จะมีแบบ มีความทะลุ ให้แบบเห็นสีของหน้าปัดเนาะแล้วก็เข็มวิเป็นสีแดงนะครับ ก็มีวันที่นะครับผมแล้วก็มี สัปดาห์นะครับเรียบร้อยแต่ detail อีกนิดนึงนะครับก็เจ้าตัววันที่ตัวนี้นะครับที่เลื่อนขึ้นมาข้างบนตัวนี้มันก็จะเหลื่อมๆของเป็นวันที่ก่อนหน้านะครับกับข้างล่างก็เป็นวันที่ที่จะมาถึงเนาะขนาดตัวเรือนของเจ้าตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ 44 นะครับอันนี้คือยังไม่รวมเม็ดเนาะมันมีค่อนข้าง เป็นลักษณะทรงที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ ด้วยความที่ทรงแมนๆแบบนี้ครับเหมาะกับสายลุยที่จะ เราชอบนาฬิกาทรงดำน้ำที่มีความน่าสนใจแล้วก็รูปร่างหน้าตาที่แบบ เป็นเอกลักษณ์อย่างชัดเจนนะครับก็ ทำให้เจ้าตัวนี้มีความโดดเด่นนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็ กันน้ำนะครับได้อยู่ที่100 เมตรนะครับ กับทาง Alexandre Christie ตัวนี้เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูชมนะครับ ขอบหน้าปัดเลยต่างๆนะครับเจ้าพวกนี้นะครับก็คือมีขอบนะครับเป็นสีเขียวบรอนซ์ ก็พวกตัวเลขหรือว่าเป็น ที่บอก ขีดอะไรพวกนี้ต่างๆที่ตกแต่งขอบ bezel ของเขานะครับก็จะเป็นสีเงินนะครับขอบตัวนี้คือหมุนไม่ได้นะครับเนาะก็คือคล้ายๆว่าเป็นขอบ bezel ตกแต่งอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ ลักษณะก็ขอบตัวเรือนก็เงาครับ จะมีลักษณะที่ ด้านอยู่ตรงหูสายนิดหน่อย กับตัวสายแถบข้างๆ สายที่เหลือพวกนี้ก็เป็นสายเงานะครับเป็นข้อที่ใหญ่ นะครับ เนี่ยครับ ก็สัญลักษณ์ของแบรนด์เขาก็คือเป็นAC นะครับก็คือเป็นรูป A แล้วก็มีแบบ C ตัวนี้คล้ายๆแบบรูปพระจันทร์เนาะตัวนี้ก็เป็นระบบล็อก2ชั้นนะครับเพื่อนๆลองก็ดึงออกมาก่อน แล้วก็ เนี่ยสแตนเลสตรงบางพับตรงนี้นะครับออกลักษณะด้านเนาะแล้วก็ตรง พวกสาย โลหะหรืออะไรต่างๆนะครับที่เป็น stainless steel ก็จะเป็นมีความเงา ก็จะ match กันครับคิดว่าตัวนี้ทำด้านมาเพื่อแบบอาจจะแบบ เป็น รอยบานพับที่แบบ ไม่อยากจะโชว์ให้มันเป็นเงาแบบเป็นรอยง่ายหรืออะไรสักอย่างน่าจะประมาณนั้นนะคิดว่าเนาะ เนี่ยครับแล้วก็กดไป ล็อกอีกชั้น เป็นแบรนด์ที่มีความสวยงาม มากๆเลยครับถ้าเป็นทรงนี้นะครับ6433 ME เนาะ ครับผมเม็ดมะยมก็เนี่ยครับเป็นเนี่ยครับ AC เรียบร้อย Alexandre Christie เมื่อก่อนนะครับทางแบรนด์ของ Alexandre Christie นะครับก็ก่อนที่จะนำเข้าโดย ทางฮ่องกงนะครับก็มันมีต้นกำเนิดน่าจะมาจากทางฝั่งยุโรปนะครับแบบพวกอิตาลีหรือว่าพวก โซนยุโรปอะไรประมาณนั้นนะครับก็ทางฮ่องกงเกก็จับแบรนด์นี้นะครับก็คล้ายๆว่าแบบชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ก็ทำมาตีตลาดในบ้านเรานะครับแล้วก็หรือว่าตีตลาดทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่ มีการนำเข้านาฬิกายี่ห้อใหม่ๆนะครับให้มาเพื่อนๆที่ชอบนาฬิกานะครับได้เลือกสรรนะครับ เนี่ยพวกนี้ก็เงาหมดเลยครับข้อสายก็ปรับได้ตัวนี้ adjust ได้นะครับ รูเยอะอยู่พอสมควรครับ4รู ครับ ฝาหลังนะครับ ก็ระบุแบรนด์อะไรเรียบร้อยนะครับเป็นฝาหลังแบบ หมุนนะครับผมเป็นฝาหลังแบบเกลียวนะครับก็กันน้ำได้แน่นอนตัวนี้ก็จะมีบอกรุ่นนะครับผมบอก เบอร์เครื่องนะครับตัวนี้ stainless steel เนาะ นะครับ กระจกนะครับของเจ้าตัวนี้เนาะเป็นกระจก mineral crystal ธรรมดานะครับก็ไม่ได้เป็น sapphire แต่อย่างใด ก็ถือว่าใช้งานง่ายครับเจ้าตัวนี้เดี๋ยวผมลองใส่ขึ้นมือให้เพื่อนดูนะครับครับ สวยงามเลยครับเหมาะกับข้อแขนที่แบบ กลางๆถึงใหญ่นะครับซึ่งข้อมือที่ผมใส่อยู่นี้ก็ใหญ่อยู่พอสมควรเนาะก็นี่ครับดูแล้วมันเหมาะเหม็งมากๆสายหรือว่า stainless steel นะครับพวกนี้นะครับก็มีน้ำหนักอยู่พอสมควรนะครับก็ทั้งตัวเรือนก็อยู่ที่ประมาณ500กรัมเนาะ ก็ ลักษณะมีความหนักอยู่พอสมควรครับเจ้าตัวนี้เพราะว่าโดยวัสดุสแตนเลสของเขานะมันเป็นสแตนเลสตันทั้งหมดนะครับพวกสายเสยพวกเนี้ย ก็ออกไปแนวกึ่งๆแบบสแตนเลสที่มีความแข็งแรงนะครับก็ดูไม่ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรขนาดนั้นนะครับก็ ผมว่าตัวนี้ก็ ถ้าเทียบกับราคานะครับก็ถือว่าเป็นเกรดคุณภาพที่ใช้ได้เลยทีเดียวครับเจ้าตัวนี้ ราคาของเจ้าตัวนี้นะครับราคาป้ายมันอยู่ที่ 3,800 บาทนะครับยังไม่รวมส่วนลดนะครับของเจ้าตัวนี้ ก็มาทำความแนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้รับชมก่อนว่าโอเคแบรนด์ Alexandre Christie ที่นำมาให้เพื่อนๆดูเนี่ยมีความโดดเด่นมีความน่าสนใจยังไงนะครับก็ พยายามที่จะนำแบรนด์หลากหลายนะครับที่มีราคาไม่แพงนะครับหลักประมาณพันต้นๆพันกลางๆเนาะก็ น่าจะไม่ถึงหมื่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาแนะนำว่าโอเคนาฬิกาที่มีความคุ้มค่าเนาะแล้วก็เป็นคุ้มราคาที่อยู่ในแรงที่ สมัยนี้ก็ สามารถเป็นเจ้าของได้นะครับผม ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ Wimol Waroros ด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามมาได้ครับทาง Line แอดเหมือนเดิมนะครับก็เป็น Line แอด Wimol Waroros นะครับแล้วก็ทาง Facebook ก็เป็น Wimol Waroros นะครับเป็นภาษาไทย ครับผมก็ช่องทาง YouTube ตัวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับก็เดี๋ยวยังไง จะมาแนะนำให้เพื่อนๆอีกนะครับโอเค ครับฝากไว้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ